สวัสดีทูมอโร่หมดจะห้าตกใจไหมครับผม ตกใจบรรยากาศไหมครับผม
ก็นิดหน่อยแต่ดูว่าได้เปรียบ
รู้เปรียบเยอะนะหมดยกสี่นี่ชิงดำเลยนะสามสองเจ็ดสี่
ใช่ครับ แต่ว่าสามยกมาได้ชัดเจนครับ
ชนะต่อเนื่องกี่ไฟต์แล้วครับเนี่ยน้องชาย
ชนะมาสี่ไฟต์ไหม สี่ไฟต์ครับ สี่
โอ้พิกัดไหน
น้ำหนักนี้เป็นไงบ้าง น้ำหนักนี้เป็นไงบ้าง
ก็ จริงๆถ้าต่อยอ้อมน้อยจะต้องต้องปรับตัวให้ดีกว่านี้หน่อย เพราะว่าปลายปลายมีแผ่ว
ใช่ผมชก
ไป
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวต้องต้องทำร่างกายให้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 ชินกับเวลานิดนึงเพราะว่าเมื่อกี้น้องบอกว่าปลายปลายเริ่มเริ่ม
ชกเร็วอะนะ ชกเร็วชกกลางวัน เริ่มไม่ค่อยดี
เริ่มจะยกขาไม่ขึ้น
เริ่มแผ่ว
ดีว่ามีฮึดมีอะไรหน่อยต้นต้นๆครับ
ทูมอโร่เป็นผู้ชกมาเป็นไงบ้าง
ก็มาแข็งแรงครับมาแข็งแรง
แข็งแข็งแรงพี่เขาเขาอะเดี๋ยวเราก็เอาอยู่อะนะ
ครับ
ยกสี่นี่ยกสี่นี่ตกใจไหม
ก็เราเริ่มอาการเราไม่ดีแล้วเราหมดหมดเกลี้ยงเราไม่เหลือครับ
พิกัดเก่งๆกลางวันนี่เท่าไหร่ครับผมที่เราชอบที่สุดเลยอะ
ยังไม่แน่ใจ
ไม่แน่ใจนะ
ส่วนมากไม่ได้ค่อย ไม่ค่อยได้ต่อยกลางวันเลย
ต่อยต่อยบ่อยอยู่นะผม
ต่อยบ่อยแต่ว่า
วันนี้มันไม่ค่อยฟื้นครับวันนี้
อ้อมน้อยเป็นเวลาที่มันมันกระชั้นชิดเกินไป เคยต่อยตะกอก็ประมาณเที่ยงกว่าประมาณ มันดูดูว่ามีดูว่ามีมีเวลาไอ้นั่นมากกว่า
คล้ายๆกันนะนะ
ไม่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 เข้าใจมันเป็นยังไง
ยังยังปรับ balance ตัวเองยังไม่ได้
ใช่ใช่แต่ว่าน้องก็เคยต่อยที่อ้อมน้อยก็เคยต่อย
เออเพราะต่อยต่อยเที่ยงกว่าเลยเหมือนกันในบ่ายสองอะไรเงี้ย
ครับเที่ยงกว่าแต่ว่าคือระยะที่เราต่อยครั้งก่อนครั้งนี้มันมันทิ้งช่วงนิดนึงก็เลยต้อง
ค่ะ
เดี๋ยวเมืองซับต่อยใช่ไหม เมืองซับ
ครับ
comeback เลยเข้าไปดิ
ใช่ครับ
อาทูมอโร่ครับผม วันนี้ได้ฉีดไหมครับผม
ไม่มีครับ
ไม่มีเลยนะ อายุเท่าไหร่แล้วปีนี้
ยี่สิบเอ็ดครับ
เป็นชาวจังหวัด.